สวัสดีค่ะ วันนี้เพจ Ejan นะคะ อยู่ที่บ้านกุดเหม่งค่ะอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะคะ วันนี้จะมีโอกาสได้พูดคุยกับคุณอาค่ะ คุณอาลำดวนนะคะ คุณอาลำดวนเนี่ยเป็นคุณอาของน็อตนะคะน็อตวัชระ สาแก้ว ซึ่งเป็นผู้หนึ่งในผู้ต้องหาที่ร่วมกันฆาตกรรมน้องรันที่จังหวัดชัยภูมินะคะแล้วก็เสียชีวิตเมื่อช่วงต้นเดือนเมษาที่ผ่านมาค่ะ คุณอาก็มีความอึดอัดใจหลายอย่าง แล้วก็อยากที่จะเปิดใจกับเรานะคะ ถึงถึงเรื่องราวความเป็นมาเป็นไปของน็อตเองนะคะ แล้วก็คุณอาเนี่ยก็ค่อนข้างมั่นใจค่ะว่าว่าน็อตเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับการฆาตกรรม แต่เพียงอาจจะมีส่วนร่วมในการ พาศพไปอำพรางเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งคุณอาเนี่ยได้มีโอกาสคุยกับน็อตหลังจากที่น็อตเข้าเรือนจำชัยภูมิแล้วนะคะ วันนี้คุณอาก็จะมาพูดคุยกับเราค่ะ คุณอาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เขาบอกเป็นภาษาอีสานบานๆเฮาเลยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ คุณอา อันคุณอากับกับน็อตเป็นยังไงเป็นอาหรือว่าน็อตคือเอิ้นแม่วะหันคะ
เลี้ยงน็อตมาแต่น้อยค่ะ
ค่ะ
น็อตก็เลยเรียกแม่ค่ะ
อันเฮาคือได้เอิ้นมาแต่น้อยคะ
เลี้ยงมาแต่น้อยเด้ค่ะ พ่อแม่เขาบ่เลี้ยงเอา
อืม
พ่อก็ตาย
พ่อก็ตายแม่ก็บ่เลี้ยงเอา
อ๋อ
ก็เลยเอาเขามาเลี้ยงค่ะ
ค่ะ หมายความว่าแม่บ่ได้ดูแลเลยตั้งแต่น้อยๆค่ะ
บ่ได้ดูแลเลยค่ะ อาดูแลมาตลอดคู่กับลูกอาสามคน
อืมน็อตเอิ้นเฮาว่าจั่งใด
เอิ้นแม่ค่ะ
เอิ้นแม่มาตลอดเลยบ่คะ
ค่ะ
อืมเลี้ยงมาตั้งแต่แบเบาะเลยบ่เอิ้นว่าจั่งซั้น
บ่บ่ค่ะประมาณปีกว่านี่ละค่ะ
ปี
อืม
พอใส่ผ้าบ่ทันมันดอกหอบอยู่ผ้า
ปีปีกว่านี่ละค่ะ
อายุขวบหนึ่งก็เลี้ยงแล้ว
เลี้ยงแล้วค่ะ
แม่เขาก็เอามามาส่งให้เลย
ค่ะ
เอามาถิ่มไว้บ้านย่าพี้เนาะ
แม่เขาเอาไปหาทานแล้วบัดนี้บ่มีคนเอา ก็เลยเขาก็ตีลูกตีหยัง เขาก็เอาตีนน่ะถีบหัวลูกเขาก็ว่า เอาไป เลียดเนี่ยของมึงว่าซั่นก็ว่าอีบ่เอาดอก
ตอนแรกเราก็สิบ่ได้บ่อยากเลี้ยงคือกันเราก็มีลูก
โอ้ยบ่อยากเลี้ยงแล้วเขาก็มีภาระลูกก็อายุเท่ากันกับหลานเนาะ
พวกตัวมีแต่
ค่ะ
วันนี้ก็เอามาเลี้ยงคู่กันกับลูกเจ้าของ
หลานมีแต่ลูก
อืมบัดทีนี้ก็เลยก็เลยเลี้ยงมาเป็นลูกเจ้าของเป็นคนที่สี่
เป็นคนที่สี่ก็มีพี่ชายน็อตอีกเด้
ค่ะ
เป็นคนที่ห้าไปอีกเด้
เลี้ยงเลี้ยงหลานสองคนเลี้ยงลูกสามคน
ค่ะ มีมีพี่สาวมันอีกเด้โซฟาอีกเด้
อืม
เขาแต่งงานก็ออกไป มีหลานสามคนเด้
หลานสามลูกสามเลี้ยงกันอยู่บ้านเนี่ยหกคน
จ้า จ้าหกคน
อ๋อ พ่อแม่เขาบ่ส่งเสียเบิ่งเอาเลย
บ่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 เคยส่งบ่เคยถามเลยว่าลูกที่ได้ใส่เสื้อผ้าลูกสิกินหยัง
ลึงนึงเขาก็บ่เกี่ยว
มันอยู่กับอาเบิด
อืม เรารับภาระ
รับเบิดมาตั้งแต่น้อย
เข้าโรงเรียนหยังเรา
ไปเข้าโรงเรียน
เข้าโรงเรียนก็ให้เงินทอกันกับลูกเขา
ก็หา ก็ถือเป็นลูกเราคนหนึ่ง
ถือถือเป็นลูกบ่บ่ว่าหักพิงเด้บ่เคยหักพิง กับน็อตนะกับต้อมกับฟ้าคือกันบ่ฮักพิงแล้วหลานก็อยู่นำเฮาแบบฮักเฮาคือแม่เฮาบอกแม่สิไปเฮ็ดงานให้เบิ่งน้องเบิ่งหยังสิเขาก็เบิ่งเขาเขาก็บ่เคยเขาบ่เคยเว้าหยาบคายกับน้องเด้เฮาบอกเบิ่งเบิ่งน้องเขาก็เบิ่ง
ค่ะ ค่ะ อืม
เขาก็ดูแลดีแต่ว่าตีก็บ่ตี
อือฮึ
อืมจนจนฮู้นิสัยเนาะเลี้ยงหมาจนฮู้ว่าหลานเป็นคนจั่งใดนะ
เป็นคนจั่งใดน็อตนี่
น็อตก็เป็นคนแบบว่าอยู่กับเฮาเมาะๆแม่ๆ
อืม
บ่กระตือรือร้น
เป็นคนซื่อๆเลาบ่ได้บ่ได้มันปานใด
ซื่อๆ น็อตน่ะ บ่บ่บ่
เรียนหนังสือเก่งบ่
บ่ค่ะไปตามประสาเงาะละไปตามลูกกำพร้า
อืม ค่ะ
ครูให้เรียนก็บ่เรียนดอก
อืม
ลงไปนั่งกัดกินใจดินสออยู่ใต้ทุนพวก
เลาก็บ่มีความสุขปานใดเนาะ เลาอาจสิมีคิดว่าเจ้าของเป็นปมด้อยรึจั่งใดอยู่บ่ รึ รึเลาเคยน้อยน้อยใจบ่ว่าแม่บ่เลี้ยงเอา
บ่บ่บ่โอ้แต่ว่าน้อยใจอยู่น้อยใจแต่ว่าเฮานี่เนาะบอกว่าก็สร้างหัวมันทออยู่กับแม่แม่ก็บ่เคยว่าฮักพิงเฮาให้ความยุติธรรมแบบว่าฮักคือลูกเนี่ยลูกได้เท่าใด
น็อตก็ได้
หมดก็ได้จังซั่นเสื้อผ้าก็ต้องราคาเท่ากันบ่มีว่าของของหลานถูกของลูกแพงบ่บ่ว่า
บ่มี
บ่มี
ค่ะ
จนเท่าซุมื้อนี้เสื้อผ้านี่หลานบ่เฮ็ดงานก็ซักให้
อืม
ขอให้หลานแบบว่าให้สะอาดสะอ้านจังซี้ผู้แม่เนี่ย
อืม ลืม อั่น เข้าเรียนได้ฮอด ป.ใด
ปหกค่ะ
ส่งฮอด ป. หก
จ้ะ
บัดทีนี้ส่งบ่ไหวรึ หรือว่าเขาเซาเรียนเอง
บ่บ่น็อตบ่เรียนเองดอกค่ะ
น็อตบ่ไปน็อตตื่น
อืม
น็อตบ่ไปน็อตตื่นสวย
สวยบ่ทันเขา
อืม
ตื่นช้าหลายแล้วแม่ก็ปลุกบ่ไหว
ก็เลยให้เซาเรียนซะ
จ้ะเซาเรียนซะ
แล้วทำมาหากินหยังน้อ พอเซาเรียน ป. หก แล้ว
ก็อยู่บ้านซื่อๆนี่แหละค่ะ
ก็ช่วยเบิ่งน้องเบิ่งนุ่ง
จ้าเบิ่งน้องเบิ่งหยังอยู่บ้านนี่แหละ
รับจ้าง
ถ้ามีคนมาจ้างก็ไป
รับจ้างอยู่ ไปน้ำแม่ล่ะ
อืม
ไปนำแม่นี่ละ
ค่ะ
ไปดำน้าจ้าง
หากส่วนมากก็บ่ค่อยให้ลำบากปานใด
อืม
น็อตน่ะให้อยู่บ้าน
เป็นหยังเราคือบ่ได้ให้เลาทำงานทำหยัง
ก็ลูกตัวหลานแหล้ว
เราบ่กะละเราซ่า
ลูกตัวหลานบ่ค่อยบังคับแต่ถ้วยซ้ำก็บ่ค่อยใส่หลานล้างเด้
เพราะหยัง เพราะเขาบ่มีพ่อแม่เราก็เลยหลุโตนเขาหลายจั่งซี้บ่รึจั่งใด
ถ้าเฮาสิบังคับความบีบบังคับของหลานเนี่ยถ้าเฮาบังคับย้านมันไปเฮ็ดชั่วแม่นบ่
ค่ะ
ถึงอยู่บ้านอยู่ซื่อๆเนี่ยขนาดใหญ่ปานนี้เนี่ยก็บ่ฮู้ว่าเขาไปทำสิ่งเลวๆนำหมูหยองเด้
อืม
ก็บอกว่าบ่ให้คบกับหมูหยองเนี่ยบอกอีหลีกีดกันแท้ๆเลยหมดเอ้ยคบได้อยู่คบกับหมูหยองแต่ว่าให้ฮู้ความประพฤติเขามาจั่งใดเป็นไปมาจั่งใดบ่ให้ปล่อยตัวปล่อยกายไปกับเขาปานนั้น
อืม เขาก็ไว ไว ไล่ๆกัน
เออไว้ไล่ๆกัน
หยองนี่ ค่ะหยองนี่เพิ่งมาอยู่นี่ได้จักประมาณสองเดือนบ่คะ
จ้ะ อู้หยองมาอยู่เตียบที่พ่อปีแล้วค่ะแต่ว่าหยองหักไปเช่าบ้านอยู่
ค่ะ
อาบ่ให้อยู่นี่
อ๋อ เพราะว่าคือบ่ให้อยู่นี่คะ
ความประพฤติบ่คือกันด้วยเฮาเฮาเลี้ยงหลานกำพร้ามาเฮาก็ฮู้ว่า
พูดง่ายๆ
ค่ะ
หมูหยองน่ะมันชั่ว
อืม ค่ะ
เออ
ความประพฤติบ่คือกัน
ค่ะ
หมูหยองก็เป็นหลานคือกันหมูหยองก็เป็น
หมูหยองนักเลงครับ
อืม
หลาน
เออ
ค่ะ
มอดก็เป็นหลานแต่ว่ามันคือมันบ่คือกันเฮาเลยเลี้ยงบ่ได้เฮารับบ่ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเอามาอยู่ปุ๊บ น้องนี่คือคือถูกบังคับเบิดอ่ะ
ให้เฮ็ดหยัง
น้องนี่ น้องต้องเป็นแบบว่า อยู่ใต้อำนาจหมูหยอง แล้วอาอาอานี่บ่มักแบบนั้นอาว่าใหญ่ก็คือใหญ่คือคือยอมน้องน้องที่เฮ็ดผิดเฮ็ดถูกก็คือ
ค่ะ อือฮะ อืม
เอาล่าใหม่
ยอม
อืม
เออเนาะอาเป็นแบบนั้น
ค่ะ
เออมันแตกต่างกับชีวิตน็อตน็อตนี่ถ้าเขาว่ายอมน้องก็คือยอม
อืม ค่ะ
เออยอม ถ้าหมูหยองบ่แม่นนิสัยมันไปคนละอย่าง
ยกตัวอย่างการยอมยอมของให้เขาให้เฮ็ดอิหยังที่ว่ายอมเนี่ยค่ะ
สมมุติ
เขาเอาใจน้องเขา
เอาใจน้อง
ค่ะ
น้องว่าอยากได้อันนั้นอันนี้ก็ต้องพาน้องไปซื้อถ้าหมูหยองนี่เขาบ่พาไปดอก
ค่ะ
ถ้ามอดนี่พาไปพาน้องไปซื้อขนมขนมจังจ้ะ
อืม ค่ะ
เออ
ละละหมูหยองอัน มีถือว่าเป็นมีผู้นำก็น็อตเป็นเป็นคนมีผู้นำก็น็อตคุมน็อตได้
จ้าจ้าเป็นเป็นคนมีพอหมูหยองน่ะมีพอ
ค่ะ
น็อตนี่บ่มีดอก
ค่ะ
พ่อเลี้ยง
อืม
แบบ จะได้ล่ะครับเลี้ยงแบบ
อืม
ตามใจ
อยากได้ยังได้
อืมค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสิสัมภาษณ์คุณพ่อที่หลังเนาะค่ะสัมภาษณ์คุณ
เออ
น็อตก็ได้คือกันน็อตน่ะ
นาแป๊บหนึ่ง ค่ะ
น็อตแต่บ่มีเงินดอกลูกกำพร้าจ้างกับบ่ได้
อืม อืม
น็อตก็ได้คือ
อืม
โอ้ยก็ได้ดอก
กันน็อตน็อตใหญ่แล้ว
อืม
จ้างได้กับบ่เกินห้าสิบบาท
แม่นบ่ เฮ็ดจังซี่
อืม
โอ้ย
ค่ะ
น็อตเนี่ยเนาะ
อย่างลูก
ค่ะ
ถ้า
ผมอ่ะ
ค่ะ
อยากได้อะไรผมซื้อให้หมด
อ
อืมื
ม
พูดง่าย
น็อตนี่เนาะอยากได้หยังก็คือ
ค่ะ
อยากได้รถเก๋งผมซื้อให้
ว่าได้แต่ว่าเฮานี่
เออ
คนเกิดมา
ค่ะ
ก็ต้องดิ้นรน
อยากได้บิ๊กไบค์ผมซื้อให้
แม่นี่
อืม
เนี่ย
แม่นี่
อย่างนี้ ก็ดีเลยราคาพูด
เฮาเฮา
อืม
ราคาคุย
ให้หาเฮาหาอยู่แต่ว่าเฮาหักสอนให้หลานเนี่ยเนาะให้ฮู้วิธี
ค่ะ
ใหญ่แล้วก็ต้องไปหาด้วยตัวเอง
อืมค่ะ
หา
หัดให้ทำ
ถ้าได้ลูกได้เมียไปก็ที่ได้ทรัพย์สมบัติไปแม่นบ่
มันที่บอก
ค่ะ
สมมุติเป็นรถเป็นลาแม่นบ่
ที่บอกคุ้มกินคุ้มอยากกันเด้
ค่ะ
เออก็ให้น็อตไปหาเอาเองพึ่งโตเจ้าของเองไงแล้ว
อืม ให้ทำงาน
งานมาก็บ่ถามเอา
ทำงาน เออให้ออกรถออกลาเอาเองเสียค่าใช้จ่ายเอาเองแต่ว่าค่าอยู่ค่ากินบ่มีให้แม่แม่ก็บ่ว่าแต่ว่าขอให้ให้สิ่งงวดรถพอเออฉันเลี้ยงมาแบบนั้นลูกน่ะ
ค่ะ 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 อือฮะ แล้วพ่ออันเขากับบ่เคยเคยมีต้องคดีเคยหยังบ่
บ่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 มีค่ะบ่มี
น็อตเคย ลักเล็กขโมยน้อยหรือว่าไปเคยเฮ็ดหยังกับไผบ่
บ่มีค่ะ บ่บ่เคยบ่มีค่ะ
อืม
ตั้งแต่คนตีกันอยู่ในงานอยู่ตลาดก็ขี่รถมาบ้านสั้นยกยกแล้ว
ค่ะ
มันตีกัน
น็อตน่ะ
ค่ะ
เออน็อต
เออแล่นมาซอเฮาอยู่บ้านเพีย
ทันยกยก
เป็นบ่สู่คน
บ่บ่สู้เป็นเบิดเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเป็นเบิดบ่ให้สู้คน
บ่ว่าสู่ผู้ใด
อืม
เห็นอีหยังไล่ๆก็ฟ้าวแล่นหนีแม่บอกนะอย่าไปร่วมกับเขาเพราะว่าแม่บ่เป็นคนแบบนั้น
ค่ะ ค่ะปันที่นี่อันพ่อมือมือช่วงวันที่แปดมื้อเกิดเหตุจั่งซี้เฮาเฮารู้เรื่องบ่จนตำรวจมา
บ่บ่ฮู้จักเที่ยเพราะว่าแม่ก็เฮ็ดงานเนาะ
ค่ะ
แม่เฮ็ดงานก็บ่เบิ่งโทรทัศน์จักเที่ยโทรศัพท์ก็บ่เล่น
ค่ะ
มาก็บ่เปิดโทรทัศน์จักเที่ยจนตำรวจมาก็บ่ฮู้เรื่องหยังเพิ่นมาเรื่องหยัง
พฤติกรรมเขาเปลี่ยนไปบ่ช่วงประมาณกลาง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 ๆเมษา
เปลี่ยนเปลี่ยนเพราะว่า เปลี่ยนตั้งแต่วันที่แปดนั่นล่ะ
ค่ะ
เปลี่ยนเพราะว่า
เปลี่ยนจั่งใด
มอดนี่ปกติเขาสิอยู่บ้านเขาสินอนเด้
ค่ะ
นอนเล่นโทรศัพท์บัดนี้หมูยองให้ให้ไปอำพรางศพเนี่ยเนาะไปกลับมาก็บ่บอกเฮาแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
เขาก็กลับมาก็มาบอกอ้ายว่า
อืม อืม
หมูยองนี่ได้เฮ็ดฆ่าศพอีหลี
ค่ะ อืม
เออที่ไปน้ำเขาน่ะก็มาบอกมาบอกบ่บอกพี่ชาย
มาบอกอาบ่ ค่ะ
มาบ่ได้มาบอกอาดอกมาบอกพี่ชาย
ค่ะ
ว่าอั่นว่าบักหมูยองนี่ได้เฮ็ดฆ่าคนอ้ายก็เลยว่าอย่ามาเว้าอย่ามาเว้าท่านกูบ่อยากได้ยินเรื่องบักอันนี้ท่านผู้พี่ชายน่ะ
อะฮะ ค่ะ อือฮึ
ก็นึกว่าน้องเว้าเล่น
ค่ะ
อย่ามาเว้าฉันนับแต่มื้อนั้นเนาะ
ค่ะอ๋อน้องมาบอกมื้อนั้นเลย
กับ น้องมาบอกไปเฮ็ดมาแล้วน่ะน้องมาบอกแต่ว่าผู้อ้าย
กลางคืนเลยบ่กลางคืนเลยบ่
ก็สิบ่กลางคืนหรือมาบอกอ้ายอ้ายก็ว่า
ค่ะ อ้ายอีหลีนั่นเนาะ
อ้ายพี่ชายหมดนั่นล่ะ
ค่ะ
กูบ่อยากได้ยินเรื่องบักอันนี้กูสั่งมันว่าซั่นผู้อ้ายน่ะ
ค่ะ
กับบัดนี้
พูดได้
พอเขาเฮ็ดจังซั่นรู้รู้แล้วว่าเขาเป็นคนชั่วแฮงแม่นบ่
หยิบให้คุณลุงค่ะ
ก็พาน้องเนี่ย
ค่ะ
หลบลงทงไห้ทงนาไปปัว
เอาผ้าน้องพากันลบไป
หลบไปอยู่ทงไห้ทงนาบ่ย่านหมู่ยองมาหาบ่อยากคบกับมันว่าซั่นอ้าวนี่เมื่อไปน้ำกันดีๆเป็นหยังค่อยอันที่แยกฝูงก็ว่าจังซี่ล่ะเนาะผู้แม่น่ะ
อ่ะแม่ก็ถามค่ะ
แม่ก็ถามถามแย่เล่นๆไปแม่ก็ว่าเออคบกันอยู่ดีๆก็สิแยกกันเนาะบัดเนี่ยตายก็ว่าจังซี่ล่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอ้าสู่เพียงก็ไปอยู่ทงไห้ทงนาแท้เขาที่ว่าสู่ค่ายาเสพติดไปส่งยาเสพติดเด้บ้าน
เฮาก็บ่เข้าใจเป็นหยังหลานคือออกไปอยู่นาค่ะหลายมื้อบ่ไปอยู่นา
เออ จ้า อู้ก็ไปหลายมื้อแล้ว
ขึ้นมาวันที่เท่าใด
ก็ประมาณ เนี่ยวันที่เท่าไหร่
เศร้าบ่เศร้าหาซะ
ประมาณสิบกว่ามื้อเด้อ
อ๋อสิบกว่ามื้อค่ะ
จ้าไปอยู่ทุ่งนาเนี่ย
ไปกับอยู่กับพี่ชายน่ะเนาะ
ไปกับพี่สายเพราะว่าอยู่กับพี่สายแต่ใด
ไปนอนนาเลย
บอบอไป พอสีส้มก้อนก็ลอยเข้ามาเข้ามากินข้าวกินหยังกับโลกไปไม่อีก
ค่ะ อา
ไปอยู่ทุ่งนาน่ะ
ค่ะ
ว่าบ่อยากพ่อหน้าบักหมูหยองว่าซั่น
อืม
เออนี่ละมันเปลี่ยนไปมองนี่ละ
เขาก็สังเกตแล้วเขาก็รอบบอกอ้ายอ้ายเขาอยู่แต่ว่าอ้ายก็บ่เชื่ออ้ายพา
ไอ้ไอ้ก็บ่บอกแม่อีกเด้บัดน่ะ
ค่ะอ้ายก็บ่บอกจนมารู้จนมาความแตกก็เลยมาบอกกันหมด
บ่บอก จ้า
อืม
แล้วบัดนี้ความแตกตำรวจก็มาเฮาก็บ่ฮู้เนาะเพิ่นก็บอกว่ามาอั่นถามหาบักหมูหยอง
ค่ะ ค่ะ
ผู้แม่ก็บ่ฮู้มอดก็อยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
แม่ก็ว่าอันเพิ่นมาถามหาหมูหยองเพิ่นก็กลับไปเฮาก็บอกว่าเพิ่นมาใหม่อีกเด้มาหาน็อต
ว่ามันมั่ง
ก็บอกน็อตเนี่ยไปให้ปากคำเพิ่น
ห้องอยู่ว่าท่านตำรวจมาตัว
ค่ะ
แม่น่ะไปให้ปากคำเพิ่นเฒ่าเอ้ยเฮา
ได้
ค่ะ
บ่รู้เรื่องเฮาก็ว่าไปให้ปากคำเพิ่นเฮาบ่เฮ็ดอันใดผิดมันก็บ่เป็นหยังดอกเฮาเป็นคนดีมันก็ดีวันยังค่ำก็บอกลุงซั่นไปไป
อา ค่ะก็ให้ไปโลดบ่เป็นหยัง
ไอ้ขึ้นไปรถน้ำรถน้ำเพิ่นล่ะ
ก็เราก็ให้ไปแสดงความบริสุทธิ์ใจ
จ้าก็ไปกับเจ้าหน้าที่นั่นล่ะ
ค่ะบัดทีนี้ก็มาเป็นจั่งใดว่าร่วมกัน
เพิ่นบอกเพิ่นบอกว่าเฮากับไปโวยวายกับตำรวจเนาะไปหาลูกเศร้าก็บ่พ้อแลงก็บ่พ้อไปอีกเศร้านึงก็บ่พ้อ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ไปในแลงนั่นที่ไปเฮ็ดงานกับพะวงหน้าพะวงหลังก็ไป
ไปอยู่นำตำรวจสองมื้อแล้ว
จ้าก็ไปก็ไปโวยวายกับตำรวจบอก
ว่าลูกอยู่ไส
ฮะ
ไปนำหา
ผู้เหลียวโรงพักผู้เหลียว
ค่ะนำหาน็อตอยู่โรงพักค่ะ
จ้าคือบ่เอาลูกออกมาให้จากเที่ยแหน่ก็บ่กักไว้เฮ็ดหยังคนบ่ได้ผิดคักเฮ็ดหยังโดนแท้ก็ว่าจั่งซี้เนาะ
ค่ะ
ข้าวแลงก็บ่ได้กิน
อา
คือบ่ปล่อยจากเที่ยเอามาไว้เฮ็ดหยังกระดอกกระเดี้ยก็ไปว่าตำรวจซี่ล่ะแล้วบัดนี้ตำรวจก็เลยว่า
ค่ะ อืม
ฉันโวยวายแฮงเติบเนาะมื้อนั้นเพิ่นว่าเข้ามาพี่ว่าซั่นที่เว้าเรียกอิหยังให้ฟังซั่น
ค่ะ ค่ะ อะ
ลูกลูกเจ้านั่นมันไปเอาศพลงใส่หลุมซอยเขาว่าซั่นมันไปอุ้มศพลงใส่หลุมซอยเขาว่าซั่น
จ้ะ
มันก็เลยเป็นร่วมกันว่าซั่นตำรวจบอกน่ะ
แม่คิดจั่งใด
บัดนี้แม่ก็เลยว่าเออรู้แล้วบัดเนี่ยถ้าเกิดมันเฮ็ดผิดก็ดำเนินไปตามผิดแล้วเนาะค่ะก็บอกตำรวจสิล่ะ
ค่ะเราก็ยอมรับคันมันเกี่ยวข้องอีหลี
แม่ก็ได้ ก็ยอมรับค่ะ
อืมคันเกี่ยวข้องนำอีหลี
จ้าค่ะเที่ยวของอีหลีน่ะก็ยอมรับ
แต่ว่าโดยโดยความเขาในหัวอกเราเลยนี่เราเชื่อว่าร่วมได้ร่วมนำปานใด
บ่ค่ะเพราะว่า มอดนี่
มันบ่ได้ร่วม
มันก็บ่บอกว่า
มันบ่รู้จักฮอดหน้าผี
ถ้าเฮาบ่ไปซี่เฮามันก็ย้านหมูหยองมันว่า
ค่ะ
ผมย้านหมูหยองถ้าผมบ่ไปนะแม่ก็แม่นอีหลีคนผู้นี้ถ้าว่า
อ่าพี่จับหัวยาย
ย้านก็คือย้าน
ค่ะ อือฮึ
หมูหยองนี่เนาะเคยเอารถใหญ่มาขายให้อ้ายรถที่เขาซื้อน่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอามาขายในราคาเจ็ดพันน่ะเอามาขายให้อ้าย
มันค่อยเสิ่งไปแค่ละนิดละหน่อย
ค่ะ
เออเอามาขายให้อ้ายก็คือเป็นของอ้ายไปซะเนาะ
นั่น
ค่ะ
แล้วขี่บ่พอหามือ หมูหยองมาเอาไปขี่
ค่ะ ขายให้ละได้
หมูยอง ขายให้แล้วหมูยองเนี่ยที่อ้ายขี่บ่ทันพอหามือเด้
ค่ะ
อ้ายอายุสามสิบปีแล้วเด้น่ะผู้ต้อมน่ะ
อ่าฮะ ค่ะ
เออขายบ่ทันพอหามือก็กลับคืนมาเอารถ บัดที่นี่กะ
อ่าฮะ
ผู้แม่นี่ว่า มันก็กลับไปเอาผู้แม่ก็ว่าบอกบอกลูกกลับไปเอาทั้งสองคนล่ะไปเอามาขี่
อืม
เอาผมกลับไปเอาแล้วแม่หมูยองเนี่ยจับมีดที่แทงผม
อือฮึ ค่ะ
ขี่รถหนีไปเลย
อือฮึ
เออแล้วมาเว้าเว้าให้แม่ฟังแม่ก็เลยว่า โอ้ถ้ามันเป็นจังซั่นก็อย่าไปคบอีกอย่าไปใกล้แล้วพ่อเขาบ่สอนหรือพ่อก็สอนบ่ได้บอกบ่ได้
อืม พ่อก็บ่รู้สิเฮ็ดจั่งใดนำ
เออพ่อก็เฮ็ดนำบ่ได้ เพราะว่าเขาบ่ให้เด้แม่นบ่
ค่ะ อะฮะ
อ่ะในเมื่อเงิน เจ็ดพัน ชี้ห้ามื้อเนี่ยอะ
ค่ะ
ก็บ่ให้อ้ายก็ชี้หนีไปเลย
เอารถไปเป็นของเจ้าของคืน
เอาไปเป็นของเจ้าของคืนเลยเอาคำเมาของคนมันบ่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยเนี่ย
ก็บ่กล้านำเอาคืนซ้ำ
บ่กล้าแล้วเขาที่ขา
อืม
ก็อ้ายน้องน่ะสิขาอ้ายซั่นเด้
อืม
หมูยองน่ะ ถือมีดที่คู่อ้าย
คุณ อืม คุณป้าเคยถูกบ่ เคยถูกว่าถูกหยังบ่
มันบ่ใจมันบ่ส่งงวด
อืม คุณป้าเคยถูกบ่
มันได้เอาคืน
มันบ่แม่นเด้แล้วแต่เขาที่ส่งบ่ส่งเด้
ค่ะ เอาเฮาบ่บ่เป็นหยัง
รถคันนั้นน่ะราคา
อ่ะบ่เป็นหยังเฮาเฮาเว้าอันอื่น
แสนกว่าบาท
อิหยัง
เรื่องอื่น แล้วคุณป้าเองเคยถูกข่มขู่หรือเคยถูก
เคยเคย
อิหยังเกาะ
ค่ะ คุณป้าเป็นจั่งใด
อีบอลมันสิรับจังไดมันท้าให้การอยู่ลูก
คุณคุณอาเป็นจั่งใด เคย
คุณอาก็ถูกมันคือกันถูกมันที่เอามีดแทงคือกัน
หืม
แต่หากบ่เคยได้แทงขู่ซื่อ
คู่แต่ว่าอาบ่ย้าน
ให้การบัก
ๆอือฮึ
อัน
อาบ่ย้าน
นอด
อืม
ไผ
คุณป้าก็เลยก็เลย
กันอยู่บ้าน
อืมอืม
ให้เขาย้ายออกไปอยู่ทางนอกซะ
นี่ด้วย เออ ให้เขาให้การแล้วก็ลูกถ่ายหันละ
อืม ค่ะ บัดทีนี้ พอคุณตำรวจบอกบอกคุณอาแบบนั้นว่าเนี่ยร่วมกันได้
เท่านี้ละ
แล้วเขาก็มาทำแผนมาทำหยังกันหมด มาทำแผนอยู่บ้านได้อยู่บ่มื้อนั้น
อยู่ค่ะ
เขามาเฮ็ดจั่งใดแหน่
เขาก็มาซี่หม่องนอดเอาบักจกไปให้หมูยองหั่นล่ะ
ค่ะ มื้อนั้นกลางคืนวันที่แปดได้ยินเสียงรถบ่
บ่ค่ะ เพราะว่าเฮาเฮาบ่รู้ว่ามันเป็นเหตุเฮาก็เลยบ่ได้ซ้อม
บ่ได้เบิ่งว่ามารับกันไปจั่งใดบ่รู้
บ่แล้วบ่ฮู้แล้ว
ค่ะ
บักจกก็ยังบ่ฮู้ว่าเขาเอาไปฝังคนเลยเนาะ
ค่ะ
เขาก็มาไว้คือเก่าบ่ฮู้
ก็มาอยู่บ้านเหมือนเดิมบักจกนั่น
ก็อยู่บ้านเหมือนเดิมบักจกอะอ้าวพอรู้เรื่องเพียโอ้ยอยู่กับบักจกผีหลอกด้วยเนี่ยตะเนาะ
ค่ะ ค่ะ อืม
หมดกัดมานั่งเปีย
อืม โอ้ยก็เลยว่าแล้วมีพ่อพ่อเข้าเรือนจำล่ะได้ได้ไปเยี่ยมน็อตบ่เป็นจั่งใด
ก็ไปเยี่ยมอยู่ค่ะ
เป็นจั่งใดแหน่
เขาก็เอาไว้ตั้งหากน็อตน่ะ เขาบ่ปล่อยออกไป
อยู่ขังเดียวเหรอคะ
ใน อยู่บ่บ่บ่ขังเดียวดอกอยู่ฝ่ายทั้งหมอเพียค่ะ
ค่ะ
เพิ่นเอาไว้นำหมอ
อืมบ่ค่อยสบายบ่
สบายอยู่ค่ะ แต่ว่าเขานั่นว่า มดน่ะย้านเขารุมตี
อย่างมานี่มานี่ได้เขาไหวไหม
อ๋อ ก็เลยให้ให้กันกันไว้จากนักนักโทษคนอื่นแหน่
จ้าเพิ่นเลยกันไว้ก่อน
กินข้าวกินน้ำได้บ่
กินได้ค่ะ น็อตน่ะ
อืม
ก็บอกว่าแม่ว่าบ่ได้ฆ่าแม่ผมบ่ได้ฆ่าแต่ไปฝังซอยเขาอยู่ไปฝังไปจูดกระดาษลงใส่ศพเขาอีหลีนั่นล่ะ ศพก็บ่ได้เผาดอก เพราะว่ามันเปียเองเนาะ
ค่ะ
เผาแต่กระดาษลงใส่เท่านั้นล่ะ
แล้วก็เอาศพซอยอุ้มเท่านั้น
จ้าได้ จ้าก็อุ้มศพแล้วก็ ฝังซอยหมูยองเท่านั้นล่ะ
อืมมีหน้า
ก็ย้านน้องน้อยน้องคู่เนาะหมูยองน่ะคู่
ค่ะ ว่าหั้นบ่ไปนำก็ก็ย้านก็ต้องไป
ก็ย้านก็ต้องไปด้วยเนาะ
อืม
จังมอเตอร์ไซค์นี่แหล้ว
อืม
ก็คือกันแหละ
ค่ะ บัดทีนี้อ่าเขายอมรับความเป็นจริงได้บ่เขารู้ว่าเขาเจอเจอข้อหาหนักเขาอายุเกินยี่สิบแล้ว เขายอมรับความเป็นจริงซุมื้อนี้ได้บ่เขาอยู่
มอดอะติ
จ้ะ
รับได้ค่ะ ถ้าผมได้ทำผมกล้ารับ ผมบ่ได้ทำเนี่ย
ผมยอมรับเฉพาะสิ่งที่ผมเฮ็ด
ผม แม่นนี่คือสิรับอยู่รับตรงที่เฮ็ดเนี่ยตรงที่บ่ได้เฮ็ดคือบ่รับบอกบอกสั้น
ค่ะ อืม
ที่เฮ็ดจังได๋ผมก็สร้างผมรับบ่ได้เพราะว่าผมบ่ได้เฮ็ด ถ้าเอาศพไปนั่นผมรับ
ผมเฮ็ด
เอาศพไปแล้วก็จุดกระดาษลงใส่ศพน่ะ
ผมเฮ็ดแค่นั้น
เฮ็ดแค่นั้น
ค่ะ
นอกนั้นผมบ่รับเพราะว่าหมูหยองเฮ็ดของหมูหยองเอง แล้วทรัพย์สินน็อตก็บ่ได้
อืม
หมูหยองเอาเบิด
รถคันนั้นก็เอาไปผู้เดียว
เอาไปผู้เดียวขายเอาผู้เดียว มอดเป็นส่วนร่วมเป็นไปบ่ได้เพราะว่าอันใดมอดก็บ่ได้นำแม่นบ่
ค่ะ
เออ ถ้าศาลเพิ่นว่า ศาลเพิ่นว่าร่วมกับจักที่ว่าจังไดล่ะเนาะทรัพย์สินก็บ่ได้นำเขาฆ่าก็บ่ได้ฆ่า
อืม แค่ซอยพาไป
เออซอยพาไปถ้าบ่ไปเขาก็สิฆ่า
ไปนำกันซื่อ เขาก็มีมีเหตุผลในการพาไป
จะสิเฮ็ดจังได จ้าเขามีเหตุ